เอานะฮะ ตอนนี้ท่านกลับมาสู่หน้าจอปกติของท่านได้ และท่านก็เลือกไปหากรอกแบบแผนวิกฤตนะครับ แก้วิกฤตเนี่ยในช่วงที่3แล้วล่ะครับ อันนี้แหละมันจะช่วยให้ท่านมองไกลมอง ใกล้มองระยะอะไรก็ตามที่ท่านจะคิดว่าท่านจะช่วยให้บริษัทท่าน ธุรกิจท่าน องค์กรท่านดีขึ้นนะครับ เราเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เราเริ่มต้นจากการคลิกเข้าไปที่ช่วงที่3ใช่ไหมครับ ท่านก็จะไปพบ เขาจะถามว่าท่านกรอกอีเมลอะไรเรียบร้อยพอถัดหน้าถัดไปเฮ้ยมันถามเรื่องวิสัยทัศน์อะ วิสัยทัศน์หมายถึงอะไรครับ ช่วยให้ท่านมองอะไรในระยะ ยาวๆ กลางๆ สั้นๆ ขององค์กรท่าน จะไปไหนจะทำอะไรนะครับ เรายกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่ผมให้ไว้ เช่น เราต้องชนะไปด้วยกัน we all can win เพื่อให้กำลังใจแสดงว่าช่วงนี้ บริษัทท่านค่อนข้าง เครียดอ่ะ มันต้องการกำลังใจอ่ะ หาคนที่มันดึงพลังที่สุด คงไม่มีใครหนีไปตัวเจ้าของแหละ ตัวผู้บริหารระดับสูงแหละนะครับ ท่านก็เขียนไป หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ซีเรียสแบบเราเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของบริการอาหารบริการความสะอาดอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มันมีความจำเป็น เราก็อาจจะเขียนสโลแกนว่า ร่วมมือกัน สร้างมาตรฐาน ตรวจเชื้อ ตรวจโรคเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการให้บริการ ก็ถือว่าเป็นสโลแกนสำคัญไม่ใช่เหรอเพราะถ้ามันไม่สะอาดมันไม่มีมาตรฐาน ท่านก็ให้บริการอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้เพื่อสร้างกำลังใจตรงนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ในช่วงข้างล่างที่ผมเขียนเป้าหมายเนี่ย เป้าหมายมันจะเขียนยาวเขียนสั้นมาแล้วแต่ท่านอาจจะเขียนตามหลักที่ผมให้ไว้ก็ดีนะครับ มันจะมีคำตอบ ยกตัวอย่างเช่น ผมได้ตัวอย่างของบริษัทหนึ่งที่เขาส่งมาให้ขออนุญาตอ้างอิงนะครับ อันนี้เป็นบริษัทเกี่ยวกับ ทำรถ service transport เขาก็น่ารักเนาะเขาก็เริ่มตั้งแต่สโลแกนเลยเขาบอกว่าร่วมมือกันลดเชื้อโรคร้ายการเดินทางการเกิดความปลอดภัยแล้วเราไปด้วยกัน คำว่าไปด้วยกันก็อาจจะเป็นบริษัทไปด้วยกันนะครับ หรืออาจจะเป็น อื่นๆนะครับที่ทำให้การทำงานของพวกเราเนี่ยมีประสบความสำเร็จก็คือมาร่วมมือร่วมใจกัน แล้วเขาเขียนเป้าหมายไว้อย่างนี้ครับว่า เจ้าของผู้บริหารวางแผนกลยุทธ์องค์กรฝ่าวิกฤตครั้งนี้โดย มาประเมินผลและรวบรวมปัญหาที่มันกระทบกับการตลาดของเราใช่ไหมครับ แล้วก็ ต่อด้วยการวางแผนกลยุทธ์ในด้านพัฒนาระบบการให้บริการและสร้างความเชื่อมั่นกับลูกค้าอันนี้น่าสนใจ ก็คือในเมื่อมันเกิดปัญหาก็แก้ปัญหาทางตีกลับคือสร้างความเชื่อมั่นไปเลยทำให้ลูกค้าอยากเข้ามาใช้กลับมาใช้หรือจำเราได้หรือแม้กระทั่งลูกค้าใหม่ๆอันนี้เขา service ดีเขามีความสะอาดแล้วเขาก็เพิ่มความสะอาดเข้าไปด้วยดูแลอย่างดีนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อให้ก้าวพ้นวิกฤตที่กำลังประสบอยู่อย่างไรครับหาจุดอ่อน นะครับ แล้วไปเสริมจุดแข็งโดยเขาจัดอบรมพนักงานครับให้มีความรู้การให้บริการอย่างดีหาเทคโนโลยีใหม่ๆให้พนักงานได้ใช้และที่สำคัญมันช่วยเขาลดความเสี่ยงโดยใช้การอบรมรับรองมาตรฐานให้ลูกค้า นี่เห็นไหมเขาก็คิดแบบนี้แล้วอย่างเดียวกันเขาก็ยังประชาสัมพันธ์ว่าเขาทำอะไรได้ดีในระบบออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับนี่ไงการตลาดเขาโดนตีมาเขาตีกลับในมุมตรงนั้นและที่สำคัญที่สุดเขาเสริมความแข็งแกร่งโดยสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าและสร้างฐานลูกค้าเดิมเพิ่มฐานลูกค้าใหม่ให้มากที่สุดด้วยสิ่งที่เขาทำเมื่อกี้นะครับอันนี้ท่านก็เขียนในเรื่องของเป้าหมายของท่านไปนะครับท่านมันก็ช่วยให้ท่านทำงานได้ค่อนข้างดีจากพอได้ข้อนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องไปต่อแล้วครับการไปต่อตรงนี้หมายถึงว่ามันจะต้องแจ้งเหตุและผลในสิ่งที่เรียกว่าพันธกิจครับ พันธะของกิจที่ต้องทำคือเรื่องที่ท่านจะต้องมีพันธะทำให้สำเร็จในระยะสั้นเลยเพื่อให้พ้นวิกฤตมันผมใส่ไปสี่อย่างนะฮะผมจะอ้างอิงตัวอย่างที่เมื่อกี้บริษัท Transport เรื่องรถ service ที่เขาทำให้ดู พันธกิจแรกที่เขาทำให้กับองค์กรและธุรกิจ ก็เขียนอย่างนี้ครับ เรามาพัฒนามาตรฐานด้วยการดำเนินการภายในองค์กรให้สอดคล้องกับยุค New Normal หน่อย New Normal คืออะไรนะครับ วิถีชีวิตใหม่ๆนะครับ โดยการเพิ่มมาตรฐานในการปรับปรุงให้ลูกค้าเห็นภาพลักษณ์ ของบริษัทให้ดีขึ้น ก็นี่แหละครับง่ายๆลูกค้าต้องการภาพลักษณ์ของบริษัทที่มีความสะอาดมีความใส่ใจมีการให้บริการมากขึ้นกับสิ่งที่จะเกิดเป็นโรคร้ายกลับมาถึงลูกค้าเราใส่ให้เต็มที่เลยนะครับสร้างพันธกิจนี้ต้องทำให้องค์กรเห็นภาพว่าเป็นองค์กรที่ concern หรือ care โรคร้ายที่จะเกิดกับลูกค้านะครับ มาพันธกิจที่2ครับแล้วก็ทำอะไรให้พนักงานบ้างล่ะเขาก็บอกว่า เขาก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพนักงานว่ามันจะต้องผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันโดย สร้างมาตรฐานการทำงานที่สูงขึ้นและให้เหมาะสมกับ New Normal ก็คือเขาก็ต้องดูแลพนักงานด้วยนะครับทำให้พนักงานมีความรู้สึกปลอดภัยทำงานได้และที่สำคัญคือต้องพยายามหาลูกค้ากลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อพนักงานก็จะได้เงินเดือนแล้วก็อยู่รอดได้ มาอันที่3ครับ พันธกิจที่จะทำให้ตัวเจ้าของและผู้บริหารเองโอ้ไม่ยากเลยครับ เขาก็บอกว่าให้พวกเรามาร่วมแรงร่วมใจกันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไหมครับเพื่อลดปัญหาต่างๆจากนั้น เป็นเรื่องของ หน้าที่ ผู้บริหารและเจ้าของต้องไปหาเงินมาครับแล้วก็แก้ไขอุปสรรคในการบริหารจัดการให้กับองค์กร นี่แหละครับงานเขาฝากไว้แบบนี้ก็แฟร์ดีนะครับก็ทำให้เห็นภาพนะครับว่า ภารกิจเนี้ยเจ้าขององค์กรต้องทำอะไร และสุดท้ายครับภารกิจที่จะทำเพื่อลูกค้า แน่นอนส่วนใหญ่ก็บอกว่าลูกค้าท่านก็ต้องให้บริการที่ดีขึ้นมีมาตรฐานที่สูงขึ้นเพื่อให้เกิดความพึงพอใจอย่างรวดเร็วและแม่นยำนะครับและถ้าความปลอดภัยพวกนี้มันเกิดขึ้นในการบริการที่เกี่ยวข้องกับอาหาร service ความสะอาดอะไรปลอดภัยอะไรถ้าคุณทำได้แม่นๆเนี่ยลูกค้าเขารักคุณแน่นอนใช่ไหมครับงั้นถ้าพันธกิจมันเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับจากสโลแกนที่เราขึ้นไปจากวิสัยทัศน์เรา จะทำให้ท่านทำข้อถัดไปได้ง่ายมากขึ้นแล้วคืออะไรรู้ไหมครับข้อถัดไปก็คือ ไอ้ปัญหา2ข้อที่ท่านเขียนมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตาราง1 2 3 4อันเมื่อกี้เนี่ยไอ้2ปัญหานั้นน่ะท่านเอามาวางเป็นหัวข้อปัญหาใหญ่ ในลำดับปัญหาที่1นะครับปัญหาลำดับที่1ท่านบอกว่าการเงินรายได้มีปัญหาแหละ แผนหรือแนวทางที่จะทำให้เราใช้แก้ปัญหาท่านก็บอกว่า ง่ายสุดเลย ยกตัวอย่างเดิมนะครับบริษัทเขาบอกเขาอบรมมาตรฐานให้บริการแก่พนักงาน แล้วจัดหาอุปกรณ์ที่เป็น ที่มันอาจจะติดเชื้อแล้วก็ทำการเช็ดล้างให้มากขึ้นมันทำให้มากขึ้นนะครับเพื่อลูกค้าพึงพอใจก็บอกอันเนี้ยเขาใช้เวลาเดือนเดียวทำเลย พอทำในเดือนแรกเนี่ยนะครับเขาคาดหวังว่า เขาจะทำให้เกิดการลดต้นทุนสัก 10% นะครับอันเนี้ยน่าสนใจเพราะอะไรที่ทำดีขึ้นมันจะช่วย save อะไรบางอย่างขึ้นมาท่านก็ใส่คำนวณไปประสิทธิภาพต้องเพิ่มขึ้นถึง 30% แน่นอนเพราะทุกคนพัฒนาขึ้นพยายามดูแลกิจการของงานตัวเองให้มากขึ้นก็ให้30 3 40แล้วแต่ท่านหรือบางคนบอก 10% ก็พอแล้วก็ใส่ได้ เพิ่มยอดขายไหมเขามั่นใจว่าเขาเพิ่มถึง 30% ในตัวอย่างนะครับบริษัทรถ transport ตรงเนี้ย แต่บางท่านก็บอกยอดขาย 10% เพิ่มขึ้นก็ดีแล้วบางคนบอกโอ้ฮึกเหิมครับ Delivery มีแต่คนสั่งมากขึ้นเพิ่มขึ้นเกือบ 100% แล้วแต่ท่านใส่มา และแง่อื่นๆท่านอาจจะบอกว่าอ๋อ ความเชื่อมั่นของลูกค้าพนักงานมันดีขึ้นจริงๆเนาะเพราะเราเริ่มใส่ใจกับความสะอาดพัฒนาตรงนี้เข้าไปก็ทำให้เป็นจุดขายได้นะครับทีนี้สำคัญถัดมาแล้วครับ มันอีกลำดับ มันต้องมีลำดับที่2ปัญหาลำดับที่2ท่านก็ต้องใส่มาด้วยครับอื่นๆที่ท่านมีปัญหาอะไรเช่นการตลาดประชาสัมพันธ์ไม่ชัดเจนท่านต้องการให้คนกลับมาใช้ service ท่านในเหตุและผลบางอย่างที่มีความสำคัญนะครับ เชื่อผมเถอะ ในปัญหาที่1 2เนี่ยหนีไม่พ้นทำอะไรก็ได้ให้เกิดความเชื่อมั่นเกิดมาตรฐานความสะอาดเกิดมาตรฐานของการป้องกันโควิดนู่นนี่นั่นแล้วมันก็จะดีขึ้นในขณะเดียวกันเราต้องหาโอกาสใหม่ๆนะครับผมยกตัวอย่างวิธีแก้ของปัญหาที่บางคนลืมก็คือ การทำให้เกิดความสัมพันธ์นะครับทางด้าน ลูกค้าดีขึ้นบางคนบอกปัญหาการตลาดคือไม่รู้จะหาลูกค้าที่ไหนลูกค้าเดิมที่มีนี่ครับ แก้ปัญหาโดยการโทรศัพท์ไปหา ตัวเจ้าของเลยโทรไปสวัสดีครับคุณแอดเป็นยังไงไหมครับช่วงโควิดอ๋อแย่เลยนะครับบริษัทก็ทำเต็มที่เหมือนกันเอาเป็นว่าวันหนึ่งคุณแอดอยากได้อะไรบริษัทจะเข้าไป ช่วยนะครับเข้าไปดูแลแต่ตอนนี้จะใช้ service เลยอีกประมาณ30วันเราจะให้บริการได้แล้วคุณแอดกลับมาใช้นะครับเราให้เปอร์เซ็นต์1แถม1เลยครับถ้าคุณแอดเข้ามาแบบเนี้ยคือถ้าท่านคุยกับตัวลูกค้าเนาะ ในระบบ CRM Customer Relationship Management เนี่ยลูกค้าจะ happy ท่านมากเลยแล้วก็จะจำท่านได้แล้วพอจำท่านได้วันที่ท่านจะ start service เนี่ยเขาจะเลือกท่านก่อน อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำอีกหลายบริษัทเข้าไปฉะนั้นปัญหาที่1กับปัญหาที่2ท่านต้องหาแนวทางวิธีคิดว่าจะแก้อะไรมาให้เราก่อนนะครับในมุมของท่านเนี่ยท่านจะแก้อะไรแล้วที่เหลือเราจะลงรายละเอียดกันใส่รายละเอียดกันหลังจากที่ท่านส่ง submit อันนี้มานะครับทีนี้เมื่อท่านจบตรงหน้านี้นะครับแล้วท่านก็ลงไปดูข้างล่างมันจะมีปุ่ม submit ท่านก็ submit ในช่วงที่3นี้มาให้เรานะครับซึ่งมันจะเก็บอยู่ใน database ของท่านเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วตรงนี้แหละครับ ตัวท่านเองว่างๆถ้ากลับมารีวิวกลับมาดูพวกเราในฐานะทีมแอดมินที่ปรึกษาที่มีอยู่หลายมุมมองต่างๆในหลายประเภทอุตสาหกรรมก็จะมาช่วยมองแล้วเลือก เคสแล้วมาแก้มาทำแล้วมาดูแล้วก็บอกท่านว่าท่านควรจะแก้ยังไงสำคัญที่สุดครับแชทบอทครับ เรามีแชทบอทที่ให้ท่านสามารถคลิกหาอาจารย์แต่ละเรื่องแต่ละประเภทแต่ละความชำนาญแล้วท่านก็สอบถามท่านได้เป็นประโยชน์จริงๆนะครับอยากแนะนำครับว่า เราอยากให้ท่านได้ ใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ มาถึงตรงนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่สามารถทำแผนแก้วิกฤต หรือองค์กรของท่านได้นะครับ เรามาแก้กันจนถึงจุดที่ว่าท่านเมื่อท่านเขียนแผนเรามาเนี่ยแผนแก้วิกฤตองค์กรเพื่อฝ่าวิกฤตไปด้วยกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่1ท่านกรอกมาจาก Google Form ตั้งแต่สมัครแล้วช่วงที่2ก็คือการวิเคราะห์นะครับโดยการดูวินิจฉัยมาวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ปัญหาแล้วก็หาวิธีแก้แนวทางที่ท่านคิดบนความเหมาะสมท่านก็กรอกมาครบละ ส่วนช่วงที่3ก็เป็นช่วงของการดูวิสัยทัศน์สโลแกนนะครับวิสัยทัศน์พันธกิจนะครับ ต่างๆที่ต้องทำแล้วก็เป้าหมายรวมถึงปัญหามันจะต้องแก้อย่างไรบนพื้นฐานคร่าวๆตามความคิดของท่านแหละแต่ทั้งหมดเชื่อผมเถอะครับ ท่านจะไม่สามารถกรอกอะไรได้ดีเลยถ้าท่านไม่ได้ฟังคลิปทั้งหมดใน10กว่าวิชานะครับใน5โมดูลที่เราให้ไว้ก็อยากจะทวนท่านว่าอยากให้ท่านได้กลับมาทวนจริงๆไม่ว่าจะเป็นวิชาต่างๆซึ่งผมขอทวนนะครับว่าใน Brain Management นะครับเราจะมีอยู่3วิชานะครับ 1.1 ปรับแผนกลยุทธ์องค์กรสู่มุมมองใหม่ๆนะครับซึ่งก็มีอาจารย์ชูศักดิ์ชื่นประโยชน์ อาจารย์ดร.สมชายชุนทรัตน์แล้วก็มีการคุยพร้อมกับ คุณบัญชาชุมชัยเวชต้องฟังครับตรงนี้ถ้าใครโดดตรงนี้หรือแอบไม่แอบฟังเนี่ยผมท้าเลยครับฟังเลยครับท่านก็จะได้เห็นภาพมุมมองเวลาไปเขียนแผนท่านก็มาแก้ได้ ในขณะที่ 1.2 การสร้างแบรนด์บุกตลาดออนไลน์เนี่ย ตัวเนี้ยสำคัญสุดครับวันนี้อยากให้ท่านได้ฟังได้เห็นนะครับจาก2กูรูก็คือคุณพลินสงประชานะครับกับคุณเพิ่มบุญเอี่ยมสุภาสิทธิ์ครับ2กูรูทางด้านออนไลน์ซึ่งมีความเก่งฉกาจสร้างอัจฉริยะจากออนไลน์เอามาใช้งานเนี่ยอยากให้ท่านฟังครับและท่านจะได้ไอเดียใหม่ๆแนวนวัตกรรมในตลาดออนไลน์ยุคนี้นะครับแล้วก็ 1.3 ครับเป็นผมกับอาจารย์พิทักษ์กลเม็ดสู้ศึกโควิดครับต้นแบบและวิธีเขียนแผนกลยุทธ์องค์กรนะครับที่วันนี้ท่านมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าท่านก็น่าจะเขียนอะไรได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้มาในส่วนของ Production Management ครับเรามีอยู่3วิชาเหมือนเดิมครับ3วิชานี้เป็นความสำคัญก็คือ 2.1 ครับการวาง step การผลิตอย่างโปรนะครับก็จะมีนะครับอาจารย์สมศักดิ์ชลชนกับอาจารย์วิสิตลิ้มลือชานะครับท่านก็อยู่ในแผนงานที่ท่านต้องเข้าไปฟังครับนี่เป็นระดับกูรูระดับประเทศเลยนะถ้าท่านเข้าไปฟังแนวทางของท่านก็จะรู้ว่าวิธีการพัฒนาวางแผนการผลิตวัตถุดิบทรัพยากรแล้วก็บุคลากรให้เกิดประสิทธิภาพอย่างไรนะครับ มาในวิชาถัดไปก็คือ 2.2 ครับ เป็นการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มให้ธุรกิจรอดนะครับเราก็จะมีอาจารย์อยู่2ท่านนะครับก็เป็นอาจารย์ รักเตชะวันชัยกับอาจารย์ท่านคืออาจารย์ประโมทโชคสิริกุลชัยนะครับทั้งสองท่านเนี่ยในตำแหน่งก็คือทำงานเกี่ยวกับ ดิจิทัลมาเป็นตัวขับเคลื่อนค่อนข้างสูงจนกระทั่งเป็นทั้งประธานรองประธานทั้งองค์กรการทำงานของระบบธุรกิจดิจิทัลออนไลน์แพลตฟอร์มเยอะมาก อยากให้ท่านเข้าไปฟังครับและท่านก็จะเห็นภาพอะไรที่ดีๆมากขึ้นนะครับและในหัวข้อสุดท้ายของ Production Management คือ 2.3 ครับเคล็ดลับงัดธุรกิจ 3x3 มีวิธีการทำประสิทธิภาพ efficiency ในการลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มมูลค่าต่างๆในองค์กรทั้ง3ท่านนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอาจารย์ประสิทธิ์ นะครับซึ่งท่านก็เก่งฉกาจทางด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวข้องกับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ทางด้านเครื่องสำเร็จรูปอุปโภคบริโภคเกี่ยวกับโถส้วมอ่างล้างหน้าอ่างอาบน้ำอะไรพวกนี้เป็นต้นท่านก็อยู่ในธุรกิจนี้มาท่านก็จะมาให้ข้อมูลดีๆกันส่วนอีกท่านหนึ่งอาจารย์ประพงษ์ไม้เจริญท่านอยู่ในวงการ ออโต้นะครับอุตสาหกรรมรถยนต์เครื่องตกแต่งอะไรเนี่ยมาเป็น10 ปีครับท่านก็จะให้มุมมองมากที่สุดแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านผอ.วุฒิชัยประชาพรท่านเป็นผู้อำนวยการกองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรมซึ่งจะมีอีกคลิปหนึ่งต่างหากซึ่งท่านสามารถไปฟังท่านได้นะครับก็จะมีข้อมูลดีๆที่ท่านให้แนวทางเอาไว้ในระดับสูงนะครับงั้นด้านของ Production เนี่ยเราก็จะมีอยู่3วิชาเหมือนกัน มาวิชาที่3ครับก็เป็นวิชา เกี่ยวข้องกับ 3.1 ครับ การสร้างทีมให้แกร่งเน้น Connection และฝ่าวิกฤตกันไปนะครับก็จะมีดร.อุดมหงชาติกุลและอาจารย์สุกิจอุทินทุนะครับทั้งสองท่านทำงานกับองค์กรทั้งในและต่างประเทศเยอะมากท่านจะเห็นวิธีการพัฒนาพนักงานการดึงเครือข่าย supply chain นะครับ connection การดึงคนการใช้นวัตกรรมต่างๆเข้ามาทำงานก็นี่แหละครับมีความน่าสนใจของวิชานี้เหมือนกันทำให้เห็นมองว่าเฮ้ยวิธีแก้มันสามารถแก้ไปใน connection แก้ไปในเครือข่ายหรือการสามารถหามุมมองนวัตกรรมมาแก้โดยใช้ทีมงานก็แก้ไขได้หรือระบบที่ง่ายๆเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอาจารย์สุกิจอุทินทุก็จะมีพูดเรื่องนี้เหมือนกัน นะครับมา 3.2 อันเนี้ยสำคัญครับอาจารย์พิทักษ์สุพัฒนาการท่านจะมาเปิดเกมรุกปิดเกมรับธุรกิจสู้วิกฤตโควิดอย่างไรการทำให้องค์กรมีคุณภาพมีความปลอดภัยนะครับและสร้างความต่อเนื่องในธุรกิจได้โดยที่เราต้องผลักดันให้เกิดทรัพยากรมนุษย์เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนอันนี้ก็น่าสนใจสนุกมากนะครับในวิชานี้ถัดมานะครับโมดูลที่4ดิจิทัลเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนา 4.1 ก็คือรู้จักลูกค้า ให้ซี้ปึ้กกับเราแล้วก็จะอยู่รอดยังไงก็ใช้ระบบออนไลน์นะครับมันจะมี War Room ในการสร้างเครือข่ายแล้วทำให้ลูกค้าชอบเราอยากอยู่กับเรามีประสบการณ์ดีกับเรานะครับพวกนี้ก็จะเป็นอาจารย์ลักษณ์เตชะบัญชัยกับอาจารย์ประโมทโชคศิริกุลชัยก็จะเข้ามาเสริมทัพตรงนี้ให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็หัวข้ออีกอันหนึ่งซึ่งผมก็เป็นคนดูแลเองก็คือ 4.2 ครับลอกคราบธุรกิจสู่โลกออนไลน์หลังโควิดซึ่งมีผมนะครับจะพูดเรื่องกลยุทธ์องค์กรเราจะพัฒนาอย่างไรแบบไหนเพื่อจะพัฒนาให้เป็นแบรนด์บรรจุภัณฑ์ มีวิธีใช้ระบบสูตรนะครับดีๆในการทำให้ลูกค้าชอบลูกค้าติดใจเรามันก็มีหลักการนะครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งก็อันนี้เป็นกูรูเลยทางด้าน การพัฒนาแบรนด์ strategy นะครับซึ่งท่านน่าจะฟังนะท่านลืมฟังเนี่ยต้องรีบกลับมาฟังเลยก็คืออาจารย์ธรรมศักดิ์ดีสมศักดิ์ท่านทำงานทั้งไทยและเทศนะครับ ต่างประเทศดีๆเลยก็เช่นจีนเนี่ยแหละครับเป็นคนวางแผนทำธุรกิจแล้วก็วางแผนองค์กรในโปรเจกต์ใหญ่ๆให้กับประเทศจีนด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเลย Risk and Standard Management ครับโมดูลสุดท้ายก็คืออาจารย์พิทักษ์สุภาพทางการท่านจะมาใน 5.1 ครับสร้างแผนรบดันธุรกิจให้ต่อเนื่องกับ Business Continuity Management หรือ BCM อันนี้มีความสำคัญสูงครับต่างประเทศเขาเตรียมเรื่องนี้ไว้ BCM เนี่ยเยอะมากแต่เราณโอกาสนี้อยากให้ทุกคนมาฟังครับและปรับองค์กรโดยการทำแผนรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินไม่ว่าจะโควิดรอบ2ที่จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับธุรกิจเกิดผลกระทบ ล่มเกิดกำลังจะเกิดภาวะจลาจลอะไรมันมาหมดท่านต้องเตรียมตรงนี้ให้พร้อมเพื่อให้ท่านสามารถพ้นไปได้แล้วคนที่ต้องเข้ามาทำงานตรงเนี้ย BCM เนี่ยส่วนใหญ่ทั้งบริหารระดับสูงระดับกลางหรือทีมงานปฏิบัติการก็ต้องมาร่วมกันทำงาน ตรงนี้มีความสำคัญอยากให้ท่านมาฟังกันนะครับและสุดท้ายท้ายสุดเลยก็คือ 5.2 ครับที่ท่านกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านนั่งคลิกมาแสดงว่าท่านน่ารักมากท่านเข้ามาแล้วท่านมาปิดประตูปัญหาเปิดประตูโอกาสให้กับการสยบวิกฤตเนี่ย ก็คือมาทบทวนแผนที่เราเรียนกันมาจนถึงณปัจจุบันเขียนแผนจนสำเร็จครับ การรีวิวแผนให้มันเกิดความชัดเจนและเราสามารถต่อยอดได้นะครับก็ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกท่านว่า กว่าครึ่งหนึ่ง 50% ขององค์กรท่าน แล้วท่านรับผิดชอบในการเข้ามาฟังเข้ามาเรียนเข้ามาดูจนถึงวินาทีนี้วิชาสุดท้ายนี้และท่านเขียนแผนแก้วิกฤตเสร็จ องค์กรท่าน รอดแน่นอนเชื่อผมเถอะครับว่าการมีองค์กรมีพนักงานมีทีมงานแล้วโดยเฉพาะมีหัวหน้าใหญ่ คือท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็น SME ขนาดเล็ก5คน10คนไม่เกินที่มีพนักงานหรือมีเป็นร้อย มันอยู่ที่ตัวท่านที่เป็นผู้นำจะขับเคลื่อนไปขนาดไหนผมอยากฝากตรงนี้ครับว่า สิ่งหนึ่งที่ คณะทีมงานในฐานะผมเป็นหัวหน้าโครงการ Change to Shift ตรงนี้และทีมกูรูผู้หลักผู้ใหญ่ ทีมที่ปรึกษาที่ผมเลือกเชิญมานะครับเกือบ30ท่านทีมเครือข่ายที่ทำ connection กัน ผมอยากให้ท่านรอดครับ เราหวังว่าอวยพรท่านจะรอดแล้วท่านจะปลอดภัย จาก ผลกระทบต่างๆถ้าท่าน เรียนโครงการนี้ ตั้งใจทำงานส่งการบ้านส่งแผนแล้วท่านก็จะพบสิ่งดีๆครับอย่าลืมนะครับ เรียนให้ครบ จบส่งแผน รอดแน่นอน
เป็นยังไงครับ ถึงตรงนี้แล้ว ไม่อยากจะบอกว่า ถ้าให้คิดแบบ ดูขำๆเนาะ คุณได้เข้าวัดเส้าหลิน ผ่านด่านตึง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  จุดสุดท้ายของด่านก็คือการยกกระถางมังกร กระถางมังกรไม่ยากหรอกครับ ก็เหมือนการที่ท่านทำแผนครบ ตอบจากความรู้สึกและพลังใจของท่าน ตอบตรงๆครับว่าวันนี้ถ้าท่านมองว่าไอ้กระถางมังกร มันหนักมันใหญ่มันฝ่าไม่ได้หรอกมันไม่มีทางรอดรับประกันครับไม่ต้องเขียนแผนผมแล้วครับท่านตายก่อนแล้ว แต่ท่านมองว่าการยกกระถางมังกรนี้ทำให้ท่านรอดได้การยกย้ายไปมันต้องดึงพลัง เราให้พลังท่านจากหลักสูตรนี้จากอาจารย์กูรู10 กว่าท่านนี่ขนมาจริงๆผมในฐานะหัวหน้าโครงการ ผมบอกท่านเลยครับการได้รับมอบหมายของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้รับมอบหมายให้มาดูแลโครงการนี้สิ่งที่ผมคิดตั้งแต่ต้นเลยก็คือว่าผมต้องเอาหัวสมอง และประสบการณ์และหัวใจของอาจารย์วิทยากรระดับพระกาฬจริงๆมามอบให้กับท่าน ดังนั้นถ้าท่านเข้ามาถึงตรงนี้ ท่านเรียนทุกหลักสูตรที่เราวางไว้ให้ท่านแล้วท่านเขียนแผน มันเหมือนท่านกำลังกลั่นทุกสิ่งทุกอย่างรวมพลังของอาจารย์ทั้งหมดผนึกกำลังข้างหลังท่านปัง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 เหมือนถ้าแบบบูลิมก็หรือในกำลังภายในก็อัดจนเต็มท่านเขียนแผนออกมาแบบกลั่นออกมาได้ พอแผนเสร็จ ท่านส่งให้เรา เราก็จะบอกถูกต้องใช้ได้นะท่านทำเลยครับและท่านจะรู้สึกข้อสงสัยท่านยังถามท่านยังอยู่ในโครงการท่านยังอยู่ในสังกัดของพวกเราท่านก็ถามตอบถามตอบแล้วเราก็พาท่านรอดตาย วงเล็บอย่างน้อยก็ดีขึ้นแหละถ้าไม่ได้ทำ ดังนั้นผมเชื่อมั่นครับว่า จนถึงวินาทีนี้ ท่านใดที่เรียนฟังครบโดยความตั้งใจ ทุกคอร์ส1คอร์ส10ประมาณ10กว่าคอร์สเนี่ย คอร์สละประมาณชั่วโมงหนึ่งผมแบ่งอาจารย์เป็น2คนตลอดเวลาพยายามจะช่วยให้ท่านได้มีความหลากหลายของอาจารย์ในหัวข้อคล้ายกันและท่านก็ได้มุมมองถือว่าท่านได้กำไรมากจริงๆ เพราะมาด้วยใจครับอาจารย์ทุกท่านที่มาช่วยวิทยากรที่มาช่วยเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับพระกาฬจริงๆพอท่าน take out หยิบข้อมูลดีๆใส่เข้าไปในแผนและท่านทำ ท่านรอดจริงๆดังนั้นถึงวินาทีนี้ อยากจะบอกท่านว่าสิ่งที่ท่านขาดอย่างเดียวคือ กำลังใจ กำลังกาย และปฏิบัติจริงครับ ถ้าท่านทำได้ ท่านรอดจริงๆวิธีรอดไม่ยากครับพาครอบครัวพาพนักงานรอดได้ด้วยครับ ดังนั้นวันนี้ สิ่งที่ผมอยากให้ท่านที่มีเกียรติพออุตส่าห์เข้ามาอยู่ในโครงการ นี้ ดีพร้อม Change to Shift 450 รายบวกมา ท่านเข้ามาแล้วอย่าให้เสียของอย่าให้เสียแผน ทำให้เสร็จลงมือแก้ปัญหาอย่างไรทำให้จบแล้วทดสอบนะครับผมในฐานะหัวหน้าโครงการที่ได้รับมอบหมายและอาจารย์ทั้งหมด กลุ่มอาจารย์ทั้งหมดที่เป็นหลักสูตร BPCDR อาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มของแชทบอทและที่สำคัญที่สุดเราจะมีอาจารย์ที่ลงไปให้คำปรึกษาเชิงลึกบริษัทที่ได้โอกาสเข้ามาเป็นเข้ารอบสุดท้ายซึ่งอาจจะวิกฤตหนักหรือต้องการความช่วยเหลืออย่างไรก็ตามเราจะเข้าไปแก้ถึงที่เลย พอแก้ถึงที่ลงไปคุยลงไปดูลงไปทำจนสำเร็จการพลิกฟื้นขึ้นมาก็จะทำให้เขารอดและการรอดของเขามันจะทำให้ครอบครัวพนักงานตัวพนักงานและครอบครัวพนักงาน supply chain ลูกค้ามันจะรอดกันทั้งระบบเลยครับ ดังนั้น ฝากทุกคนครับ ถึงตรงนี้ครับ ทวนตัวเอง เพราะคุณเรียนครบแล้วครับถึงคอร์สของผม จบในการทำแผนให้เรียบร้อยส่งให้ผมครับ ขอให้ทุกคนรอดได้แน่ รอดได้ดีและขอให้รอดตลอดไปถึงฝั่ง แล้ววันนี้เราจะยืนเคียงข้างกันในฐานะเรา change to shift เรียนให้ครบ จบส่งแผนรอดแน่นอน